มีต่างหูสำหรับคนติ่งหูใหญ่บ้างไหมคะ มีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำต่างหูที่เป็น oversize ให้ดูนะคะ จะเป็นห่วงที่มีความใหญ่เล็กน้อย ตั้งแต่ก้านต่างหูถึงด้านล่างวงแหวนรอบในของตัวห่วงเนี้ยค่ะ ประมาณหนึ่งเซนขึ้นไปนะคะ วันนี้มีแบบไหนบ้างมาลองดูกันค่ะ แนะนำเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นต่างหูที่มีความกว้างนิดนึงนะคะ ใส่ก็จะเต็มใบหูประมาณนี้ แล้วก็ดูมีความแฟชั่น ดูมีความเก๋ของตัวลายโซ่ของเขาด้วยนะคะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นนี้นะคะ ต่างหูห่วงที่เส้นหนึ่งเป็นเพชร อีกเส้นหนึ่งเป็น pink gold ค่ะ ไม่ได้ดูเยอะจนเกินไป มี detail สี pink gold แทรกขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะคะ สามารถใส่ได้หลาย ๆ โอกาสค่ะ รุ่นถัดไปเป็นรุ่นนี้ค่ะ ต่างหูแป้นนะคะ แต่ว่ามีความ oversize ทรงคล้ายๆห่วงแบบนี้ เห็นลูกค้าที่ติ่งหูค่อนข้างใหญ่เลย เวลาใส่คู่นี้มันจะมีความพอดีมากๆ แล้วก็เหมือนเป็นไซส์ห่วงปกติของเขาเลย มันจะดูค่อนข้างเต็มหู แล้วก็ช่วยทำให้ตรงเนี้ยค่ะ เนื้อหูที่อวบๆ มีเส้นมาบังเพิ่มอีกเส้นหนึ่งนะคะ จะเป็นต่างหูห่วงที่เป็นสองเส้น เส้นหนึ่งค่อนข้างยาวกว่าอีกเส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งก็จะมีความสั้นลงมานิดนึงนะคะ พอยิ่งมีความ oversize ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ก็จะทำให้ดูมีความเปรี้ยว แล้วก็เป็นสาวมั่นใจมากขึ้นนะคะ คู่สุดท้ายนะคะ จะเป็นต่างหูห่วงเล็กๆประมาณนี้นะคะ เหมาะสำหรับใส่ทุกวัน แล้วก็เป็นเพชรบาเก็ตสลับเพชรกลม ขนาดกำลังน่ารัก เวลาใส่จะมีความเท่ๆ แล้วก็ดูน่ารักน่ารัก เพชรบาเก็ตเอียงไปเอียงมาก็มีความเก๋ในตัวของเขาเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียให้สำหรับสาวติ่งหูใหญ่นะคะ หาต่างหูได้ง่ายขึ้น ใครอยากให้รีวิวอะไรเพิ่มเติม หรือมีปัญหาในการใส่จิวเวลรี่สามารถพิมพ์แชทด้านล่างมาได้เลยนะคะ